เราต้องโปร่งใสมากขึ้นนะครับต้องพยายามให้มี ใช้กล้องในการทำงานให้ได้เร็วที่สุดนะเพราะว่าตอนนี้เราก็มีกล้องอยู่ส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่ากล้องอาจจะไม่ครบ เราได้ของงบประมาณเพิ่มเติมแล้วนะครับเพื่อให้ซื้อกล้องให้ใช้ในการทำงานให้ครบ เราเน้นนะครับว่า เราเป็นเมืองที่มีนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาจำนวนมากนะครับทั้งตม.ทั้ง ตำรวจท่องเที่ยวทั้งตำรวจพื้นที่เนี่ยจะต้องดูแลนักท่องเที่ยวให้ดีที่สุดนะครับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ มีความบกพร่องอะไรไปนะครับผมในฐานะหัวหน้าหน่วยก็ต้องขอโทษนะครับ ผู้ที่รับความเสียหายในเรื่องนี้นะครับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อวานเราก็ได้มีท่าน ผู้จัดการนครบาลก็ได้มีคำสั่งนะครับให้ ผู้กำกับไปช่วยสปก.ไปแล้วนะครับซึ่ง ตอนนี้เราก็จะเร่งให้มีการสอบสวนแล้วก็พยานต่างๆเนี่ยก็ตอนนี้ก็คณะกรรมการสอบสวนของนครบาลก็ทำงานอยู่นะครับก็ยืนยันนะครับว่า จะทำตรงไปตรงมาตามพยานหลักฐานนะครับใครผิดก็ว่าตามผิดนะครับทั้งอาญาและวินัยนะครับทางการปกครองเราก็จะดูนะครับว่าใครบกพร่องอะไรบ้างนะครับทุกอย่างอันนี้ผมไม่อยากจะพูดไปก่อนนะครับเพราะว่าในการตั้งด่านในวันนั้นเนี่ยมันมีคนจำนวนมากนะครับเราก็จะดูให้เกิดความชัดเจนทุกๆคนให้เกิดความเป็นธรรมนะครับว่า ใครผิดใครบกพร่องอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ขอเวลาสักระยะหนึ่งนะครับเพื่อให้มันเกิดความ แน่ชัดทุกอย่างนะครับให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับแต่ยืนยันว่า ตรงไปตรงมาแน่นอนนะครับแล้วก็คนผิดก็ต้องถูกลงโทษนะครับ
แต่ดูเหมือนว่าทางฝ่าย ต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะผู้เสียหายเนี่ยก็ยังมีการนำหลักฐานและยืนยันข้อมูลว่ามีการจ่ายเงินกันจริง แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของตัวพยานเองก็ได้มีการสัมภาษณ์ข้ามประเทศกับคุณชูวิทย์นะครับท่าน
คือเรื่องพยานเนี่ยเราก็ยินดีนะครับเดี๋ยวก็คงอยู่ระหว่างการประสานงานที่จะนำมาสอบสวนนะครับซึ่งถึงแม้ว่าถ้าเขา เกรงจะไม่ปลอดภัยถึงแม้ว่าเขาจะ ยังไม่มาเมืองไทยหรือจะมาเราก็ยินดีที่จะให้มาสอบสวนนะครับถ้าเขาสมมติว่าเขาไม่มาเขาเกรงแล้วเราก็จะเดินทางไปนะไปสอบสวนนะครับเพื่อให้รู้ความจริงให้ได้นะครับทุกอย่างนะครับเพื่อให้ ปรากฏให้ชัดเจนว่าใครผิดบ้างนะครับใครบกพร่องบ้างอะไรต่างๆนะครับ
มีรายงานว่าได้เซ็นอนุมัติให้ทางผู้การสืบบชนไปสอบสวนในไต้หวันแล้วใช่ไหมครับ
คืออันนี้ คือผมให้นโยบายไปหมดแล้วนะครับว่า แม้กระทั่งพยานหรือผู้เสียหายต่างๆอยู่ต่างประเทศ เป็นคดีเป็นเรื่องน่าสนใจขนาดนี้เราก็ต้องเดินทางไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คงมุ่งไปที่พยานก่อนนะครับพยานที่ ที่หรือว่าคนที่มีการจ่ายเงินก่อนนะครับที่เห็นบอกว่าอยู่สิงคโปร์อะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ลงรายละเอียดขนาดนั้นนะแต่ว่าให้นโยบายว่าเราต้องพยายามรีบหาความจริงให้ปรากฏให้เร็วที่สุดนะครับ
ถ้าดูเหมือนที่ว่าตำรวจบอกว่ามีวงจรปิดณขณะนี้ก็ยังไม่ได้นำออกมาเผยแพร่
คือบางอย่างเนี่ยเราไม่คงจะต้องรีบบอกทุกอย่างนะครับเพราะ เดี๋ยวเราจะทำให้ตรงไปตรงมาแล้วกันนะครับขอให้เชื่อมั่นนะครับเรื่องนี้ผมก็เข้ามาควบคุมดูแลด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับรอรับการรายงานนะครับ
แต่สังคมส่วนใหญ่มองว่ายังให้ความเป็นธรรมกับตำรวจน้อยไปรู้สึกน้อยใจไหมท่าน
ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับก็ เมื่อ ประชาชนเขาต้องคาดหวังผู้บังคับใช้กฎหมายสูงอยู่แล้วนะครับเราก็ต้อง ยืนยันว่าเราก็จะทำให้มันดีที่สุดนะครับแล้วก็ตอนนี้ ผมก็ได้มีการ เตรียมการวางระบบเพิ่มเติมนะครับในการตั้งจุดตรวจจุดมัดมีมาตรฐานมีความโปร่งใสตรวจสอบได้เพิ่มเติมนะครับทุกอย่าง เราจะเอาตรงนี้ มาดูให้เกิดความรอบคอบนะครับในอนาคตต่อไปช่วงนี้เป็นช่วงการแต่งตั้งโยกย้ายนะครับหลังจากเข้าไปรับตำแหน่งใหม่แล้วก็คงมีการประชุมแล้วก็กำชับอีกทีแล้วก็มีวางมาตรการให้เข้มข้นขึ้นนะครับในการ ควบคุมกำกับดูแลนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใต้บังคับบัญชานะครับเอาให้จริงจังแล้วก็ เราต้องโปร่งใสมากขึ้นนะครับต้องพยายามให้มี ใช้กล้องในการทำงานให้ได้เร็วที่สุดนะเพราะว่าตอนนี้เราก็มีกล้องอยู่ส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่ากล้องอาจจะไม่ครบ เราได้ของงบประมาณเพิ่มเติมแล้วนะครับเพื่อให้ซื้อกล้องให้ใช้ในการทำงานให้ครบเพื่อจะทำให้เกิดความโปร่งใสให้มากขึ้นนะครับ ให้จะไม่ให้มีรอยโหว่ในการทำงานเกิดขึ้น
การที่ย้ายผู้กำกับมันสะท้อนอะไรไหมท่านในเรื่องของข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
ก็ส่วนหนึ่งก็แสดงว่ามีความบกพร่องเกิดขึ้นนะครับเราก็มีการเอาผู้กำกับมาช่วยในการที่สปก.ก่อนนะครับ
นอกเหนือจากผู้กำกับและมีท่านอื่นไหมที่เข้าไปเกี่ยวข้องคืนนั้นโดยเฉพาะผู้การหรือว่ารองผู้กำกับอะไรพวกนี้
คือถ้าผู้กำกับควบคุมไม่ดีแล้วเนี่ยรองผู้กำกับปสปก็ต้องเป็นลูกระนาดนะครับก็ต้องดูด้วยนะครับ
เห็นชูวิทย์กดดันให้ย้ายน.1อีกแล้วอะค่ะท่านพิจารณาไงคะ
คือมันก็ต้องไปว่าตามข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าเรื่องการความผิดของการ กรณีตั้งจุดตรวจเนี่ยมันก็ต้อง คงจะเป็นระดับข้างล่างนะครับจริงๆเรามีคำสั่ง การกำกับดูแล1212ไว้ส่วนหนึ่งนะครับว่า ผู้บังคับบัญชา2ระดับจากผู้ที่ทำผิดเนี่ย ขึ้นมาเนี่ยสมมติว่าด่านเนี่ยหัวหน้าด่านคือรองสารวัตรผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบในการควบคุมกำกับดูแลก็คือสารวัตรรองผู้กำกับ แต่ในเมื่อ คดีนี้เป็นคดีที่มันมีเกี่ยวพันกับเรื่องหลายๆเรื่องแล้วก็เป็นเรื่องของชาวต่างชาติเรื่องอะไรซึ่งเป็นเรื่องที่ เราเคยกำชับแล้วเรื่องการตั้งจุดตรวจเนี่ยต้องมีมาตรฐานต้องมีอะไรต่างๆเนี่ยหัวหน้าสถานีก็ต้อง หนีไม่พ้นที่ต้องความรับผิดชอบเราก็เลยต้อง เอาถึงหัวหน้าสถานีนะครับแต่ว่าถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือไม่คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
ด้วยความเคารพฮะ
ต้องให้ความเป็นธรรม
ผู้ใต้บังคับบัญ
ท่านด้วยนะครับ
ไส้อั่วยุคนค่ะ ของเรามีแบบเผ็ดแล้วก็ไม่เผ็ดนะคะ หากท่านไหนสนใจอยากจะสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถ add ไลน์มาได้ที่ Easy ยุคน ภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะคะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางลูกค้ากดลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ หรืออีกหนึ่งช่องทางลูกค้า inbox มาที่เพจ Easy ยุคนหรือเพจ Normal นะคะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจมาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ